เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมมีข่าวดีนะครับสำหรับลูกค้าของธนาคารกรุงเทพ วันนี้เนี่ยธนาคารกรุงเทพเขาได้ออกประกาศ ลดดอกเบี้ย เพิ่มวงเงินสินเชื่อ เพื่อช่วยลูกค้ารายย่อย ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับ สำหรับมาตรการช่วยเหลือลูกค้าเนี่ยประกอบไปด้วยรายละเอียดดังนี้นะครับ 1. ลูกค้าที่เป็นสินเชื่อบัตรเครดิตเป็นมาตรการทั่วไปนะครับในการปรับลดเพดานดอกเบี้ยมาอยู่ที่ 16% ต่อปี จากเดิมเนี่ย 18% ต่อปี มีผลตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2563 นะครับ และขยายวงเงินให้กับลูกค้าที่มีความจำเป็น และมีประวัติการชำระหนี้ดีมาอย่างต่อเนื่องสำหรับลูกค้าที่มีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนต่ำกว่า 30,000 บาท จาก 1.5 เท่าเป็น 2 เท่าเป็นการชั่วคราวนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2563 และสิ้นสุดในวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นะครับ มาตรการขั้นต่ำลูกค้าสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2563 ไปจนถึง 31 ธันวาคม 2563 ภายในปีนี้นะครับ โดยคงอัตราผ่อนชำระขั้นต่ำ 5% ในปี 2563 ถึง 2564 เป็น 8% ในปี 2565 และ 10% ในปี 2566 เปลี่ยนประเภทเป็นสินเชื่อที่มีระยะเวลา 48 งวด หรือขยายระยะเวลาตามความสามารถในการชำระหนี้ของลูกค้า โดยคิดอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน 12% ต่อปี ทั้งนี้เนี่ยการพิจารณาให้ใช้วงเงินที่เหลืออยู่ เป็นไปตามหลักเกณฑ์การพิจารณาของธนาคาร โดยเมื่อรวมกับยอดคงเหลือของสินเชื่อเดิมเนี่ยต้องไม่เกินกว่าวงเงินที่ได้รับการอนุมัติ และมีมาตรการช่วยเหลือเพิ่มเติมสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ได้รับผลกระทบทำให้รายได้ไม่เพียงพอในการชำระหนี้ โดยพิจารณาเป็นรายกรณีนะครับ ต่อมา 2 สินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับ มาตรการทั่วไปเนี่ยปรับลดเพดานดอกเบี้ยมาอยู่ที่ 25% ต่อปี ซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 63 ขยายวงเงินให้แก่ลูกค้าที่มีความจำเป็น มีประวัติการชำระหนี้ดีมาอย่างต่อเนื่องสำหรับลูกค้าที่มีรายได้เฉลี่ยต่อเดือน หรือกระแสเงินสดหมุนเวียนเข้าในบัญชีเงินฝากเฉลี่ยต่อเดือนต่ำกว่า 30,000 บาท จาก 1.5 เท่าเป็น 2 เท่าเป็นการชั่วคราว ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 63 สิ้นสุดวันที่ 31 ธันวาคม 64 มาตรการขั้นต่ำลูกค้าสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่ 1 กรกฎาคม 63 ไปจนถึง 31 ธันวาคม 63 นะครับ ประเภทสินเชื่อที่มีลักษณะหมุนเวียน ลดอัตราผ่อนขั้นต่ำตามความสามารถในการชำระหนี้ เปลี่ยนเป็นสินเชื่อที่มีระยะเวลา 48 งวด หรือขยายระยะเวลาตามความสามารถในการชำระหนี้ของลูกค้า โดยคิดอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน 22% ต่อปี ทั้งนี้จะพิจารณาให้ใช้วงเงินที่เหลือตามความสามารถในการชำระหนี้ตามเกณฑ์การพิจารณาของธนาคาร ประเภทสินเชื่อที่ผ่อนชำระเป็นงวด และลดค่างวดอย่างน้อย 30% โดยคิดอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน 22% ต่อปี 3. สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย และสินเชื่อที่มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักประกัน ลูกค้าสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่ 1 กรกฎาคม 63 ไปจนถึง 31 ธันวาคม 63 โดยเลื่อนชำระค่างวดนะครับ เงินต้นและดอกเบี้ยเป็นระยะเวลา 3 เดือน หรือเลื่อนชำระเงินต้นนะครับ โดยจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยเป็นระยะเวลา 3 เดือน และจะพิจารณาลดดอกเบี้ยให้ลูกค้าแต่ละรายตามความเหมาะสม หรือลดค่างวด โดยขยายเวลาการชำระหนี้ ช่วยเหลือเพิ่มเติมสำหรับกลุ่มลูกค้าสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย และสินเชื่อที่มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักประกัน โดยพิจารณาเป็นรายกรณีตามหลักเกณฑ์การพิจารณาของธนาคาร 4. การปรับปรุงโครงสร้างหนี้ กรณีที่ลูกค้าเนี่ยไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามสัญญา หรือมาตรการขั้นต่ำหรือมาตรการอื่น ธนาคารจะเร่งดำเนินการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ให้กับลูกค้า โดยคำนึงถึงความสามารถในการชำระหนี้ เพื่อช่วยเหลือลูกค้า และบรรเทาความเดือดร้อนเป็นการเร่งด่วนต่อไปนะครับ ลูกค้าที่มีสินเชื่อหลายประเภท สามารถขอรับความช่วยเหลือได้ทุกประเภทสินเชื่อเลยนะครับ ตามเงื่อนไขดังกล่าวข้างต้น ลูกค้าสามารถแจ้งความประสงค์ และลงทะเบียนได้ทางช่องทางเว็บไซต์ www.bangkokbank.com/covid19-update หรือ QR Code หรือที่สาขาธนาคารก็ได้นะครับ โดยกำหนดลงทะเบียนได้ตั้งแต่ 1 กรกฎาคม ไปจนถึง 31 ธันวาคม 2563 ขณะเดียวกันเนี่ยลูกค้าที่ไม่ได้รับผลกระทบรุนแรง หรือยังสามารถผ่อนชำระสินเชื่อได้เช่นเดิม ก็ยังคงสามารถใช้บริการและชำระสินเชื่อต่างๆ ได้ตามปกตินะครับ และนี่ก็คือในมาตรการต่างๆนะครับ ที่ธนาคารกรุงเทพได้ประกาศเพื่อช่วยลูกค้ารายย่อยที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้า และอย่าลืมกดติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ